อ่ะลองเบิ่งดูเนอะน้องละลองเบิ่งดูสูงบ่สูงโพดบ่อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นให้นะบ่าวเบิ่งดู
ขึ้นนะไหม ขึ้นนี่
ดีใจอยู่บ่นี่เนาะคือเฮ็ดเป็นแต่ย้านย้านเด้อ
เบิ่งคือเอ่อ
ไปที่ไปกันนี่
อึบขี่เป็นบ่น้อนี่ อึบ อึบ อึบเอ้าเอ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้สาวขิงค่ำก็ได้มานำสายสะพานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องและก็ดีใจเนาะที่มีโอกาสได้มาทำบุญนำอ่าบ่าวแสนบ่าวจิตเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็เดินทางไปบ้านดงตะแบกเนาะพ่อแม่พี่น้องและเฮาก็สิไปอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวจิตเนาะเลยเอ่อให้บ่าวจิตเพิ่นซื้อรถถีบ
กำลังสิมา
ไปให้น้องเพิ่นอยู่อ่าเขตของบ่จิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวใดเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนเฮาสิไปเนาะเฮาก็สิแบซื้อรถถีบแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ่อแต่ว่า
นี่ก็มาฮอดร้านขายอ่ารถถีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจิตเพิ่นก็กำลังสิ
เออลอง
เลือก
เอานี่เลยสบายใจใจผมไม่จีบเลย
รถถีบให้ น้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
สบายดีได้บ่จิตอันซื้อรถถีบไปให้ไผก็
โดยว่าสิซื้อไปให้นานาลูกของเอ้น้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะคืออ่าวันนี้ก็มีนาผู้ใหญ่เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาฝากเงินมาให้บ่จิตเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่จิตนี่ซื้อรถถีบน้อยให้กับลูกของเอ้น้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจมื้อนี้ก็ก็คือสิเอาคันนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย สิเอาคันนี้บ่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วโอเคเนาะโอเค
สีฟ้าเนาะ เพราะว่า
เออเบิ่งเบิ่ง
มันมีมันมีซ่อนแบบนี้มันเป็นสีฟ้าเนาะเป็นเดือหันก็เป็นมันก็บ่มันบ่งามแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
คือผู้สิซื้อไปให้นี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงบ่
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นแล้ว
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นก็เห็นเพิ่นว่าตอนนั้นเพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากได้อ่ารถถีบเนาะเพิ่นเห็นอ่าเพิ่นเคยเบิ่งคลิปของน้องสายไหมเนาะเพิ่นอยากได้อันน่ะรถถีบคือสาวอ่าน้องสาวไหมสายไหมเนาะ
โดยโดย โดย
อ่าเพิ่นก็อยากได้เพิ่นก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอ่าอยากซื้อให้ก็เลยฝากเงินมาให้บ่จิตนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
โดย โดย โอ้โดยโดย
<laughs> โดยก็ดีใจ
ดีใจนำเพิ่นเนาะว่าจิเนาะ
แม่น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 
โดย เฮาก็สิซื้อรถถีบแล้วก็ไปให้น้องเพิ่นเลยเนาะ
แม่นแม่นนี่พี่น้องครับครับโอเคอ่ะ
อ่า
อ่าบ่จิตน่ะอ่าบ่มีรถใหญ่เนาะก็ได้
เอา เอารถจักรใส่เนาะมัดใส่รถจักรเนาะว่า
แม่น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 ใส่รถจักรแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ว่าจิเสียงหลังรถในมาจอดอยู่ข้างๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จิตก็สิให้เพิ่นเอา รถถีบไปมัดใส่ รถจักรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยจักปีก็บ่จิตที่สิซื้อไปให้นี่
อ่าว่าแล้วก็ลืมเด้อพี่น้องลืมแล้วแต่ก็อยู่ประมาณน่ะ
ลืมอายุเพิ่นเนาะ ประมาณส่ำบ่น้องสายไหม
อ่า คือสิส่ำกับอันน่ะอ่าอานนท์อานนท์น้อยนั่นแหละ
อันนั้นลูกอันลูกอันน่ะบ่าวแสนนี่บ่
แม่น แม่นประมาณนั้นรุ่นเดียวกันประมาณนั้นแหละแต่ก็บ่
เลย โอ้สิส่ำ
แต่ก็ส่ำบ่
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะส่ำนี้ใส่ได้อัน
อ่า ส่ำอานนท์นี่ขี่ได้บ่ซั่น
ได้ได้
ได้เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือสิเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
บ่จิตก็สิมัดอันรถถีบใส่ รถจักรไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งเอาบ่น่ะตั้งนอนเอา
ได้เลยเนาะ โอเคโอ้พอดีเลยแบบ
วันนี้เราก็สิไปเบิ่งอยู่เรือนเพิ่นพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะมาฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีว่าจิตว่าแสน
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กลับมานำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮือนของอันพี่น้อยเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
เออ มาเรือนน้อยๆเนาะ
โดย
โดย
<laughs> ซื้อข้าวมาให้เพิ่นเนาะบ่ที่ตั้งบ่ที่ก็ซื้อ
ทางทางว่าจิตซื้อรถ
รถถีบเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทีมพี่น้องทีมน้อยมาให้อ่ะ
ถีบเนาะโดย
แม่น
น้องลาเพิ่นนั่นแหละน้องน้อยๆเพิ่นน่ะผู้หญิงอะเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
แม่นเพิ่นว่าเห็นน้องใหม่ได้ก็เลยอยากไล่นำเพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยมื้อนี้ก็ลมลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลมพี่น้องไอ้ลม
ลมอากาศเย็นแบบคล้ายๆคือสิเปลี่ยนอากาศเนาะ
แม่
เออก็จั่งใดก็เข้าไปติดตามช่องสาวกินครับได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮา
แม่พี่น้อง
เออเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่
แม่เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ก็ลมจักหน่อยมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยก็ต้องขอบ
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ต้องขอบใจบ่าวแสนและบ่าวจิตเนาะเดี๋ยวสาวเค็งคำก็สิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นความรู้สึกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
โดย แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยไปโอเค
เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็อยากรู้เรื่องราวของเพิ่นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิย่างเข้าไปถามเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เห็นน้องเพิ่นได้รถถีบตอนอันบ่าวจิตมาฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเข้าไปถามเบิ่งความรู้สึกของเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่าได้รถถีบใหม่บ่นี่สบายดีอยู่พะสบายดีป้าลุงอยู่นี่สบายดีเป็นอยู่บ่นี่ฮะ <laughs> ผู้ใดเป็นเป็นซุมเจ้าเป็นลูกเพิ่นเบิดเลยบ่ บ่บ่ จั่งซี้เฮาก็ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ยังบ่รู้เรื่องรู้ราวเฮาก็ถามเบิ่งคิดว่าเป็นลูกลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งเพิ่นอยู่เทิงกันเลย ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อสบายดีสบายดี <laughs> สบายดีว่าสุขุสุคนเอ้า
โดย
โอ้แต่อันนี้บ่แต่ก่อนเฮือนหลังนี่บ่ที่ว่าฮักอ่ะ
โดย
อ๋อเฮือนหลังนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่า อันชื่อเข้ามาหลายๆแล้วดันนั่นบ่ <laughs> เห็นแต่ในคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนหลังนี้ที่ว่าเฮือนหลังเก่าเพิ่นเนาะเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนหลังใหม่บ่
โดย
โดยโดยเดี๋ยวเฮาก็สิถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนจังสิดมกันต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าชื่อว่าจังใดเนาะเอ้ยเนาะ
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยบ่
โดย
อายุจักปีแล้ว
สิบเจ็ดปีเอื้อย
โอ้อันผู้อันเป็นผัวบ่
โดย
อายุจักปี
อายุชาวปลาย
สาวปลายวะ <laughs> เฮือนอันนี้คือเป็นเฮือนหลังใหม่เนาะ
โดย
เป็นเฮือนอันทางใดเนาะมาซอย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาซอยทางแม่น้อย
โอ้ทางแม่น้อยทั้งทั้งสองใดเนาะมาซอย
ซ่องอันเบาเตียงทอง
โอ้บ่เตียงทองมาเฮ็ดให้บ่
โดยเบาเตียงทองแล้วก็เขาบาตาพร้อม
โดย อ๋อทางบ่ต้าพร้อมอ๋อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย บาตาเป็นคนมาอันแนะนำนะแบบเบาเตียงอันส่งบาตามาโดย
โอ้ โดยโดยโดยเนาะก็ได้เฮือนใหม่ก็ดีใจนำเนาะก็
ดีใจ
<laughs> ได้เฮือนใหม่
ดีใจหลายหลายได้เฮือน
โดยเฮาก็ดีมกดีใจนำเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้เฮือนใหม่เนาะเฮาก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็นในคลิปก็เห็นแบบเฮือนดันก็โอ้ยเนาะดีเพิ่นได้ข้าวหลายเนาะ
โดย บ่เตียงทองว่า โอ้ยว่าพี่พ่อแม่พี่น้องว่าเฮือนเพิ่นฮักนี่เอากลับคืนทีมงานเฮาเขาว่า
เออ
บ่ให้ได้อว่าถ้าเราซอยเรือแล้วบ่ให้ได้อว่าจะบ่เตียงทอง
เอาเอากลับคืนบ่มีข้าวกินแน่เนาะ
โดย บ่มีเขากินและขาดขาดเคินๆว่ะ
โดยลูกลูกนั่นเจ้าบ่อันนี้นะ
โดย โดยลูกสี่คน
ลูก อันแม่นบ่อันอยู่ตตารางน่ะอันที่ว่าเบิ่งรถถีบแม่นบ่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันอยู่ผู้หญิงน่ะผู้หญิงนั่งอยู่ค่ะ
ผู้ใหญ่หันบ่
โดย
บ่แม่นผู้
บ่แม่นบ่
โดยผู้น้อยสองคนหัน
โอ้ผู้น้อยสองคนน่ะแม่นโอ้เมื่อกี้นี่ไปถามเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่จักเนาะเพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ
โดย โดย
อ๋อ
อีกอย่างเพิ่นก็บ่เคยเห็นหน้าเอื้อย
โดยโดยเฮาก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะเฮาก็เพิ่งมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มากับบ่แสนเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่จิตเพิ่นซื้อรถถีบมาให้บ่
เลย โดย
โดยมื้อนี้ก็ทางว่า
น้องน้องเพิ่นอยากได้ว่าแต่มาเฮาก่อน แต่มาขึ้นเฮือนเฮาก่อนแล้วว่าบ่จิตเพิ่นถามว่าอยากได้หยังบ่เดี๋ยวบ่าวสิซื้อมาให้เพิ่นเลยตอบว่าอยากได้รถถีบ
โดย อ๋อก็เลยได้รถถีบ
โดย
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจทั้งน้องเพิ่นเนาะ
ดีใจน้องเพิ่นก็ดีใจ
<laughs> โดยแล้วทางอันเบาแสนเนี่ยเพิ่นซื้อหยังมาให้มื้อนี้
ซื้อเขา
โอ้ซื้อข้าวบ่
เด้เขา
โอ้ซื้อข้าวอันสอบตัวสีขาวนี่เนาะ
เด้ โดย
โดยแล้วก็อ่ามีแต่ข้าวอย่างเดียวบ่เพิ่นซื้อมาให้
โดยกับขนมเล็กน้อย
โอ้กับขนมเด็กน้อยนมเนาะ
โดยนม
โดย <laughs> ก็ดีอกดีใจนำเนาะที่ว่าได้เฮือนใหม่แล้วก็ได้ข้าวกิน
ดีใจ โดย เด็ก
ข้าวที่ว่าซื้อมาห้าสอบมื้อนั้นบ่นี่
โดย
ยังยังอยู่จักสอบนี่
ยังซองเอื้อยให้ปู่ปู่เพิ่นก็อึดแล้วก็แบ่งให้ปู่กินนำแน่
โอ้พ่อพ่อของผัวนี่บ่
เวลาหันเพิ่นก็เบิ่ง โดย เวลาเพิ่นก็เบิ่งเฮาเฮาก็เบิ่งเพิ่น
โอ้แบ่งให้เพิ่นนำจักสอบ
โดย ครึ่งหนึ่งกับเด้เพิ่นป่าไก่นี่ก็มีแต่คนอึดเขาเนาะ
โอ้มีแต่คนแบบว่า
เฮา
ต่างคนต่างแบบบ่บ่บ่มีบ่พอกินอ๋อโดยโดย
โดยต่างคนแบบบ่บ่มีเออโดย หานำบ่ทันแล้วก็แบ่งให้เอื้อยผู้นี้แหน่แล้วก็ให้ปู่แหน่คนเคิงกับเพิ่น
โดย โดยโดยอ๋อ
โดยสอบหนึ่งก็แบ่งกันก็คนเคิงกับลูกเพิ่นแล้วก็ปู่หัน
โดยโดยแบบว่าแบ่งกันไปกินเพื่อสิได้แบบ
เพื่อสิฮอดข้าวนาแซ่ง
อาบัดบัดยามมันมีเพิ่นก็สิได้คิดเห็นเราเนาะอ๋อก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยบัดเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิหากินอยู่หั้นนะ
โดยโดยเมื่อกี้นี่พวกเรามาคือจั่งว่าบ่อยู่เรือนเนาะมามาแต่ไสเนาะ
โดย ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โอ้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โดย
โอ้ช่วงนี้เกี่ยวข้าวนาแซงเนาะ
โดย
อ๋อแม่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้เกี่ยวข้าวนาแซงเพิ่นจ้างแนวใดไปเกี่ยวข้าว
วันละสี่สิบ
วันละสี่สิบพันกีบหั้นเนาะ
โดย
โอ้เป็นวันบ่นี่
เป็นวัน
มานี่เพิ่นบ่เว้าบ่นี่
ก็บ่เว้าแล้วของแนวเพิ่นว่าเมื่อแล้วแม่ว่าเพิ่นแล้วบ่ให้เมื่อ
<laughs> ยันว่า ยันว่าเพิ่นว่าเอ้ามาขาดนั่นมื้อ
บ่แล้วปกติว่าสิมาบ่บ่ตาต้องโทรบอกล่วงหน้าหั้นนะอันนี้เฮาคิดว่าบ่ตาสิมานำแหละ
อ๋อ อ๋อโดยโดย อ๋อเพิ่น
ก็เลยโทรไปถามบ่ตาบ่ตาบ่ว่าอ้ายบ่ได้ไปดอกมันเนี่ยว่า
โอ
พวกบ่แซ้นเพิ่นไปว่ะ
โอ้โดยโดยโดยเราก็บ่มีเบอร์เพิ่นบ่จักเนาะเพิ่นจั่งบ่โทรเนาะสาวคำก็บ่รู้จักนำ
โดย มีคือกันนั่นเพิ่นก็มีเฟซเฮาคือกันเขาเบาจิตนั่นโดย
มีบ่โอ้เนาะเราก็บ่จักเนาะเราก็เพิ่นก็สงสัยเพิ่นฟ้าวมาเลยสงสัยบ่ได้นัดกันเนาะ
โดย
<laughs> ก็ยังดีที่ว่ามาแล้วได้พ้อได้เห็นกันเนาะ
โดย ยังดีว่าเกี่ยวข้าวในนี่บ่ได้ไปไกลโดย
อยู่ใกล้ๆนี่เนาะปกติก็คือว่าแหละเราเป็นคนทำมาหากินเนาะก็สิ
โดยแบบ ปกติว่าเฮาบ่เคยอยู่เฮือนแต่ละมื้อนะคนเคยไปแล้วอยู่บ่ได้หั้นนะ
แม่นเพราะว่า แม่นๆถ้าอยู่ไปก็บ่รู้ว่าสิอยู่ไปเพื่อหยังเนาะ
โดย อยู่ไปก็จักสิหาแบบใดหั้นนะเวลาพวมมีโอกาสหมู่จ้างจะไปหารับจ้างก่อนพอได้ใช้จ่าย
แม่นโดย โดยโดยช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนาแซงเนาะ
โดย
โดยก็เอิ้นช่วงนี้ก็ถือว่ายังมีเวียกเฮ็ดอยู่เนาะก็ยังดีอยู่ที่มีเวียกเฮ็ด
โดยยังดี แบบเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็อยู่
อ๋อบัดนี้เบิดเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้มีหยังบ่บัดนี้
บ่มีแล้วก็หาแบบน้ำไม้น้ำมันขายบัดนี้
เออ
แบบผักแบบหญ้าขาย
บ่ได้มีไร่มีนาบ่นั่นแบบส่วนตัวของเอื้อยเองอะ
บ่ทางเฮือนปู่ก็บ่มีเฮ็ดนาเพิ่น
โอ้ โอ้มีแต่เฮ็ดนาเขาเจ้าเบิดเลย
โดย
อ๋ออืมเฮ็ดนาเขาเจ้าที่แบบแบบบ่มีจักไร่บ่มีบ่นั่นเลยบ่
อืมบ่มีเลยคือเฮานี่ก็บ่มี
อ๋อเอาดินอันอยู่คุมื้อนี้เด้ซะ
ดินลุงเพิ่นให้มา
อันนั้นเฮ็ดเรือนคุมื้อนี้ใด
โดยเพิ่นก็ได้เฮือนเพิ่นอยู่นอกหั้นเด้เฮือนดินนั่น
โอ้ อยู่ทางเข้ามาหั้นบ่
โดย
อันนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นให้เราอยู่
โดย
อยู่ได้จนซ้ำเราหาได้
โดย
อ๋อเนาะ
คันหาบ่ได้ก็แม่นเพิ่นมอบให้เลยดินตอนนี้หั้นนะ
โอ
โดยคนเคิงกับป้าเด้
้เนาะ ป้าผู้อันอยู่อันบ่องอันนั้นรถถีบจอดบ่
โดยเฮือนเพิ่นกัน
อ๋อ
เพิ่นผัดมีกว่ากว่าเฮาแหน่ผัวเพิ่นผัดแบบสร้างเฮือนสร้างซานเป็นหั้นนะไปหาเฮ็ดเฮือนเฮ็ด้ซานเพิ่นผัด
โอ เว้าแล้วก็เพิ่นเพิ่นเป็นช่างแหน่ช่างเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแหน่
โดยเพิ่นเป็นช่างโดย
แบบได้มานิดหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะบ่ได้จ้างช่างเนาะ
โดยบ่ได้จ้างช่าง
ก็ถือว่าบ่แพงเนาะแบบน่ะถ้าแบบเรามีเงินนิดหน่อยก็เฮ็ดนำเนาะ
โดย โดย
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็คือว่าแหล้วเนาะ <laughs> อ่า
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็คือว่าแล้วอยู่แบบนั้นจนเขาโง่
อยู่อยู่เรือนหลังน้อยๆนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่นะเรือนหลังอันนี้อยู่นี่จักปีนี่เพิ่นอยู่ละเรือนหลังนี่นะ
สี่ห้าปีแล้ว
ป๊าดเติเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันย่อแต่เฮือนมีมีอีกได้หลังหนึ่งย่อมากแล้วก็มาย่อตูบอีกอยู่ทบิดอาเรียเราก็แห้งน้อยกว่านี้ห้องเดียว
อยู่สี่ห้าปี เอออันนี้ถือว่ายังถือว่าใหญ่อยู่เด้อันนี้เนาะ
เอออันนี้จังว่ากว้างแน่
เออเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าเอาข้าวมาหาสอบนั่นบ่ได้มีผักกะตอกกะตูเลยบ่บ่ได้มีหยังอัดเลยบ่นะ
บ่
ก็บ่ได้ย้านคนลักบ่
กับบ่เตียงทองกับลูกเผา
โอ้ให้ลูกเผาไว้
โดย
เวลาไปเฮ็ดเวียกอะนะ
เวลาไปเฮ็ดเวียกกับลูกอยู่
โอ้เนาะแต่ว่ามีเรือนแบบนี้ก็ดีเนาะที่แบบแบบว่ามาเมี้ยนเมี้ยนสูงแบบนี้แต่ว่าก็คือยังแบบบ่มีผักกะตูเนาะ
ดีใจ โดย ปะให้มันเย็นก่อนให้มีอยู่หันพายังบ่ได้ใส่มันยังร้อนหั้นืนะ
อ มมันยังร้อน
โดย
แต่ว่าแบบว่าอยู่ในบ้านนี่บ่มีขะหมอกขโมยบ่แบบย้านแบบว่าเพิ่นมาลักข้าวลักน้ำแบบซี้
ก็มีค่ะเฮาก็ต้องอยู่เผา
แบบว่าให้ลูกเบิ่งท่าอ๋อเวลาเราไปเฮ็ดเวียก
โดย โดยคันว่าพ่อแม่ไปหมดก็ลูกอยู่คันว่า ลูกบ่อยู่ก็แม่นผู้นี้เผา
โอ
ผู้พ่อนี่เผา
้ผู้พ่อนี่เผา
โดย
โอ้อันนี้เป็นลูกกกบ่ผู้ชายนี่
ลูกกกกับอยู่ตารางมือผู้ชายลูกกกนะ
อันนั้นก็เป็นโอ้ดูอันผู้อันชายเห็นบ่อันนั่งอยู่นำกันบ่
โดย
โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เราก็ดีมกดีใจนำเนาะบัดนี้น้ำในบ่ได้มีบ่น้ำในแบบน้ำกินน่ะ
น้ำกินก็ไปตักพวกน้ำสางอยู่นอก
โอ้กินน้ำสร้างบ่
โดย
บัดน้ำใช้ได้ใช้อยู่ไสซะ
น้ำใส่ก็ใส่น้ำเพิ่นนั่น
ใช้น้ำป้านี่บ่เพิ่นมีก๊อกบ่หรือว่าจั่งใด
โดย มีสางก็เจ้าใดขึ้น
โอ้ที่แบบว่าเออแถวแถวนี้คือจั่งเห็นแบบขุดเอาบ่
ถ้าได้แบบเพิ่น โดย
เพิ่นทางน้ำบ่ได้บ่แถวนี้
บ่มีแต่ขุด
โอ
เฮาขุดก็สำบายอยู่เอื้อยเฮาขุดไปยังเฮาบ่มีพื้นบ่มีไผก็เฮาก็ต้องตักเอานะ
้ โอ้แบบว่าเรา
เฮาเอาคุกเอาหยังตักเอาได้
โอ้ขุดขุดขุดลงไปแล้วก็เพิ่นก็ใส่แท็งแล้วก็เอาคุตักเอา
โดยขุดแบบนั้นหั้นเด้หั้นแบบนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เฮาขุดเฮาต้องใส่ท่อนะคันบ่ใส่ท่อมันก็เจือน
โดยโดย
โดย
ถ้าว่าทางน้ำนี่คือใช้บ่ได้เนาะ
บ่ได้มันตัน
อ๋อโดย
ได้ชั่วคราวก็แบบเป็นปีสองปีมันก็บ่ได้มันตัน
โอ
คันเฮาขุดสร้างนี่ก็เฮาก็
้ ดินดินอยู่นี่มันเป็นดินทรายเจือนบ่หรือว่าจั่งใด
ดินไผเจือน
มันคือบ่มันคือทางน้ำบ่ได้เนาะ
บ่ได้อีกอย่างก็น้ำมันอยู่ตื้นหั่นมันมันอันนั้นไว้มันตันไว้
ขุดเพิ่นขุดลงไปนี่จักเม็ดนี่ฮอดน้ำนี่
เจ็ดเมตรอะเด้หั่น
เจ็ดเมตรหนึ่งบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ
มันบ่ได้เลิก
้
พวกเฮาเลยไปขุดให้เพิ่น
โอ้อยู่หั่นน่ะไหนโอ้ยอีหล่ะเฮ้ยลูกสาวเพิ่นก็ขึ้นมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาปิ นะ
เอ้ยนี่ลูกสาวหล่าบ่นี่นะ
สาวหลาก็ลูกสาวหลาก็ได้ผู้อยู่รถนั่นน่ะผู้น้อยๆฮะ
โอ้ผู้นั้นน่ะเป็นลูกชายหล่า
อันเด้หันโดยผู้ขี่รถ
ลูกลูกสาวผู้หนึ่งบ่ได้ลูกสามบ่
ลูกสาวผู้เดียว ลูกสี่คน
ลูกสี่เอ้าผู้หนึ่งไปไสซะ
ฮะเด้ผู้อยู่รถหันลูกกกหันเด้หันผู้ชายหัน้
โอ ผู้ผู้ชายน่ะลูกกก
โดย
บัดนี้มาผู้ที่สองก็เป็นลูกชายอีกผู้ที่สามเป็นผู้หญิง
โดย ผู้หญิงผู้ที่สี่ก็คือลูกหลา
ผู้ที่สี่ก็เป็นเป็นลูกชายอีกคือเก่า
<laughs> โดย
ยังคิดสิเอาอีกอยู่บ่ลูกนี่
พอแล้วบ่คุ้มก็แล้ว
<laughs> เนาะเฮาก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละเนาะ
โดย ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วลูกก็คันว่าโดยถือว่า
สำหรับลูกเนาะแสดงความยินดีนำเนาะได้เฮือนได้ข้าวได้หยังกิน อย่างน้อยก็มีทุนเนาะมีทุนข้าวแบบว่ามีข้าวพอได้แบบบ่ให้เราซื้อเนาะ
โดย เออเฮามีข้าวพอได้บ่ได้ซื้อ
พอบ่ได้ซื้อแบบว่า
บ่ได้ซื้อรายเดือนเติบไปได้แต่
โดย
บ่เตียงทองเอามาให้บ่ได้ซื้อ
โอ้ยห้าสอบนี่บ่ได้น้อยใด
โดย
เพื่อสิเบิดนี่โอ๊ย
บ่คันต่อแต่เฮากินก็บ่ได้หมดปานนี้ดอกอันนี้ผัด
เนาะ โดยเราแบ่งให้เอื้อยน้องนำเนาะก็เลยแบบว่า
ให้ โดยแบ่งให้เอื้อแบ่งให้
ต่างคนต่างบ่มีเนาะก็เลยแบบ
ผู้ ต่างคนต่างบ่มี
แบ่งให้กินไปนำเพื่อว่าเวลาเพิ่นมีเพิ่นก็สิได้คิดเห็นเรานำเนาะ
โดย โดย
โดยก็เป็นความคิดที่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เราก็แสดงความยินดีนำเนาะที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
โดย
โดยก็ขอให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเพิ่นแหน่เด้อถ้าผ่านหน้ากล้องเอื้อยเอ้ยอะ
โดย ขอบใจเด้อที่ว่าช่วยเหลือที่ว่าเบิ่งแยงลูกหลานก็เบิ่งกับคนทุกข์คนยากนี่แหละเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขออย่าเจ็บอย่าไข้หาหยังก็ให้ได้กว่าเก่าขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าหั้นแหล้ว
โดย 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 โดย
ก็มีโอกาสก็ให้มาช่วย <laughs> ช่วยเหลืออีกก็ยังขาดเคินก็ยังคือน้ำสาง
<laughs> โอ้ยังน้ำสางเนาะยังน้ำเนาะ
โดย อยากน้ำอยากได้ชุดก็คือน้ำสางเพราะว่าเราอยากปลูกหันปลูกนี่ก็เป็นน้ำของเองนะเอื้อย
โดยโดยน้ำใช้น้ำกินเนาะ
โดย น้ำใช้น้ำกินก็เฮาว่าตั้งใจว่าจะเฮ็ดไปมื้อหน้าก็คือจะปลูกผักแบบค้าขายก็พอได้เก็บในครอบครัวนะ
โดย โดย โดยโดย
โดยก็
ก็ขอให้โชคดีเนาะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องน้ำเนาะ
โดย โดยคันมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยก็ยินดีโดย
โดยโดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงปีใหม่นี่ก็จะให้เป็นหยังเด้อจะให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้หั้นแหละโดยให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดยสุข โดยโดย โดย
โดย
สาธุเนาะ
สาธุ
<laughs> ก็เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบ
โดยขอให้เอื้อยก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อไปทางใดก็ให้มีคนหักคนแพง
โดย โดย โดยโดยสาธุ
โดยสาธุก็เห็นเห็นแต่ในคลิปเอื้อยก็ดี
บ่
โดย
โดยก็เฮาก็สิขอตัวกลับเนาะบัดนี้เนาะสบายดีเด้อสบายดี
โดย สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีเด้อหำสบายดี
สบายดีไหมลูกสบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืออันเพิ่นก็ดีมุกดีใจเนาะที่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเฮาก็ไปแสดงความยินดีนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขิงคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้สาวขิงคำก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี